สวัสดีครับทุกคนเราจะพาทุกคนไปอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันต่อเลยนะครับ อัปเดต 11 พฤษภาคม 2022 นะครับ แล้วเราจะพาไปดูอาคารผู้โดยสารขาออกชั้น 4 นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ด้านนอกอาคารฝั่งทิศตะวันออกเลย เราก็จะเจอด้านนอกอาคารประตู 1 ชั้น 4 ที่จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มมีรถของญาติๆนำมาส่งผู้โดยสารตรงประตูนี้กันมากขึ้นเลยนะครับ ประตู 1 ชั้น 4 ตอนนี้คือเปิดให้บริการแล้วนะครับทุกคนก็คือสามารถเข้าออกตรงนี้ได้เลย เข้ามาข้างในก็จะเจอกับ row AB นะครับซึ่งจะเป็น row ของสายการบินไทยนะครับกับไทยสมายนะครับเข้ามาแล้วในเวิร์กนี้ก็จะเริ่มเห็นผู้โดยสารเริ่มมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ด้านซ้ายมือของ row A จะเป็น Fast Track นะครับท่านใดที่มีสิทธิพิเศษสามารถมาใช้บริการที่ row A ได้เลยนะครับก็ใกล้มากๆเลย เดินมาที่โถงทางเดินด้านหน้า row A กับ row B นะครับทุกคนข้างหน้าจะเห็นว่าเริ่มมีผู้โดยสารมาใช้บริการเคาน์เตอร์เช็คอินกันอยู่เรื่อยๆเลย เราเดินไปที่ row B กับ row C นะครับทุกคนขวามือจะเห็นว่ามี self check in kiosk ที่เปิดให้บริการเยอะมากๆลองมาใช้บริการได้ข้างหน้าเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินไทยสมายอยู่ที่ row B นะครับทุกคนในวันนี้ก็จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการเคาน์เตอร์เช็คอินของไทยสมายอยู่เรื่อยๆเลยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของการบินไทยคอยให้บริการอยู่ซึ่งด้านหลัง row B นะครับก็จะมีจุดสังเกตของป้าย Fast Track ด้วยนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับสายการบินไทยสมายจะเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินหลายจุดเลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นั่นน่าจะเป็นทางเข้าของผู้โดยสารขาออกภายในประเทศก็จะเห็นว่าวันนี้มีผู้โดยสารมาเดินทางผ่านสนามบินสุวรรณภูมิกันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามนะครับคือ row C นะครับเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่เยอะอยู่เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนข้างหน้าจะมี KBank Exchange ให้บริการด้วยมาแลกเงินที่นี่ได้ เราเดินมาที่โถงทางเดินด้านหน้า row C นะครับทุกคนก็จะเริ่มเห็นผู้โดยสารเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่เดินผ่านอยู่ในโถงเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ row D กับ row E นะครับที่อยู่ติดๆกันเลยนะครับทุกคนซึ่ง row D กับ row E เนี่ยจะเป็นพื้นที่ติดตั้ง self check in kiosk แบบเต็มระบบเลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่าเริ่มมีผู้โดยสารมาใช้บริการ self check in kiosk แบบเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับจะมีของ Bangkok แอร์เวย์ที่คอยให้บริการด้วยนะครับ แล้วก็ row E นะครับ self check in kiosk แบบเต็มระบบแบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปที่ด้านหลัง row D นะครับทุกคนจะมีร้านค้าที่เปิดใหม่และน่าสนใจอยู่1ร้านก็คือร้าน Krispy Kreme นะครับปกติจะอยู่ชั้น2นะครับแต่ตอนนี้มาเปิดเพิ่มที่ชั้น4ด้วยนะครับด้านหลัง row D นะครับก่อนเดินทางออกก็มาใช้บริการได้ข้างหน้าก็จะมี TG Ticket Office นะครับของสายการบินไทยด้วยนะครับ วกมาที่ row F กับ row G นะครับทุกคน เราก็จะเห็นว่า row F เนี่ยจะเป็นสายการบินในประเทศด้วยนะจะมี Bangkok แอร์เวย์แล้วก็แอร์เอเชียอยู่ด้วยกันที่เคาน์เตอร์ F เลย row G ก็จะมี Starlux Airline นะครับทุกคนเป็นสายการบินใหม่ๆมาเพิ่มด้วยเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไทยสมายก็มาอยู่ที่ row G ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า row F Bangkok Airways กับ Air Asia ก็จะมีผู้โดยสารมาทยอยเช็คอินอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าสายการบินอื่น แต่ว่ามีมาเรื่อยๆเลยนะครับ row G มีมาเลเซียแอร์ไลน์ด้วยนะครับ ซึ่ง row G มีหลายสายการบินมากๆเลยโถงทางเดินด้านหน้า row F กับ row G ก็มีผู้โดยสารอยู่คับคั่งเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเลยนะครับทุกคน มีตู้กดขนมแล้วก็เครื่องดื่มอยู่ด้วยนะ ใกล้ๆกับร้าน Mrs. Wrap นะครับแล้วก็ True ตรงบริเวณประตู 4 เลยนะครับทุกคน เราเดินกันต่อไปที่ row H กับ row J นะครับ row H เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินไทยแอร์เวย์อีกแล้วนะ สายการบินไทยจะมีอยู่หลายจุดมากๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเลือกใช้บริการได้เลย ยังไงเช็คความถูกต้องกับตารางแสดงเที่ยวบินอีกครั้งนะครับ row J นะครับเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเอทิฮัดนะครับวันนี้มีผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะจริง ๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันไปทางด้านหลัง row J กันเลยนะทุกคนเวิร์กนี้จะมีร้านค้าอะไรอยู่ข้างหน้าเยอะเหมือนกันนะครับเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆนะ แล้วเราวกมาที่ row K นะครับซึ่งเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะครับ row K กับ row L จะอยู่บริเวณกลางโถงเลยนะครับทุกคนซึ่งหาง่ายมากๆ ข้างหน้าเห็นไกลๆนะครับทุกคนจะเป็น row L นะครับเคาน์เตอร์เช็คอินของเนปาลแอร์ไลน์นะครับก็เริ่มมีผู้โดยสารมาต่อคิวเช็คอินแล้วบางส่วนนะครับ row L กับ row K จะอยู่ใกล้กับพระบรมสารีริกธาตุสัปดาห์นี้มี 3 สีเลยนะสีเหลืองสีม่วงโอ้สีสีนะสีชมพูเข้มด้วยนะครับทุกคนสวยงามมากๆเลย เราเดินต่อกันไปที่โถงทางเดินด้านหน้า row L ก็เริ่มมีผู้โดยสารหนาตาขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับในเวิร์กนี้ จะเห็นว่าด้านหน้า row M กับ row N มีผู้โดยสารมาจอด trolley ไว้เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเตรียมเดินทางกันแล้ว เราเดินไปที่ row M กับ row N นะครับทุกคน row M ซ้ายมือจะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะน่าจะมาเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินใหม่ที่นี่ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสารนะครับ ส่วน row N จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของแควนตัสนะครับก็มีผู้โดยสารมาต่อคิวเยอะเลยนะเริ่มมากันเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนตอนนี้มีสายการบินเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อที่ด้านหลัง row N นะครับทุกคนจะมีร้านที่เปิดใหม่อีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านของ King Power นะครับขายสินค้าแบบหลายอย่างมากๆเลยลองมาเยี่ยมชมกันนะครับ แล้วเราจะเดินไปด้านหลังของ row N นะครับทุกคน ซึ่งบริเวณนี้จะมีด่านตรวจคนหางานนะครับใกล้ๆกับบริเวณด้านหลัง row P นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่า row P ก็เปิดเคาน์เตอร์เช็คอินให้ใช้งานแล้วด้วยนะครับซึ่งจะมีสายการบินวิสทาราของอินเดียนะครับมาใช้บริการเคาน์เตอร์เช็คอินของ row P ตรงจุดนี้ ส่วน row Q ก็จะมีพี่ๆแรงงานไทยมาต่อคิวเยอะเลยเพื่อติดต่อด่านตรวจค้นหางานนะครับข้างหน้า row P ก็จะมีกัฟแอร์ด้วยนะครับที่ให้บริการเช็คอินอยู่คนเยอะจังนะครับเดินต่อไปข้างหน้า row P กับ row Q แสงสวยมากๆเลยนะตรงนี้ท้องฟ้าสวยมากๆเลยบริเวณนี้ก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับมีผู้โดยสารเดินผ่านในโถงอยู่เรื่อยๆ เราเดินไปที่ row R กับ row S กันนะครับทุกคน ซึ่งก็จะเห็นว่า row R กับ row S จะเป็นพื้นที่ติดตั้ง self check in kiosk แบบเต็มระบบเหมือนกับ row D กับ row E เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะทยอยเปิดใช้เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับทุกคนติดไฟเขียวกันหมดแล้ว ด้านหลัง row R นะครับจะมีเซเว่นร้านบูธแล้วก็ทางขึ้นไปดูเครื่องบินด้วยขึ้นไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนฟรีนะครับเดินกันต่อด้านหลัง row R กับ row S นะครับทะลุไปเรื่อยๆข้างหน้าก็จะเป็นทางขึ้นผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับหมายเลข3ก็เปิดให้บริการแล้วด้วยนะครับ ส่วน row T นะครับอยู่ถัดกันเลยนะครับเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเอมิเรตนะแล้วก็มี Fast Track ด้านหลัง row T ด้วยเอมิเรตตอนแรกจะอยู่ประมาณ row H row J ประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ row T แล้วนะครับทุกคนก่อนเดินทางเช็คเคาน์เตอร์เช็คอินที่หน้าจอกันให้ถูกต้องก่อนนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่า row U นะครับยังคงโล่งอยู่คิดว่าน่าจะยังไม่เปิดใช้งานเคาน์เตอร์เช็คอินของ row U ในตอนนี้นะครับ เดินมาที่ด้านหน้า row U นะครับทุกคนข้างหน้าไกลๆแล้วก็จะเห็น VAT refund สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับอยู่ใกล้ๆกับประตู 10 ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะมารอใช้บริการที่ VAT refund แล้วด้วยแล้วก็อยู่เยื้องๆกับ row W ที่น่าจะยังโล่งอยู่และน่าจะยังไม่เปิดใช้งานนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะมีการกั้นพื้นที่ไว้แล้วมีร้านลอสันบริเวณ row U นะครับประตู 10 ด้วยนะครับร้านนี้เป็นร้านใหญ่จริงๆแล้วข้างในสุดก็จะมี Air Crew Checkpoint ที่ยังคงเปิดให้บริการเหมือนเดิมไปรษณีย์ก็ปิด 4 ทุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับมาใช้บริการได้ด้านในสุดเลย ช่วงนี้สนามบินสุวรรณภูมิเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินให้เช็คอินหลายสายการบินมากๆยังไงมาเช็คหน้าจอแสดงเที่ยวบินก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับมาที่กลางโถงนะครับเริ่มเห็นผู้โดยสารเยอะหนาตามากๆขึ้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้นะผู้โดยสารเยอะมากๆเลยที่บริเวณ row H นะครับก็ได้สอบถามพี่ๆเขาเลยเห็นว่าเป็นทีมนักกีฬาไทยที่จะไปซีเกมที่เวียดนามนะครับเลยให้กำลังใจพี่ๆเขาว่าสู้ๆขอให้ชนะนะครับแล้วก็เดินทางกันปลอดภัยนะครับทุกคนนี่ถือว่าคึกคักมากๆเลยแล้วก็ลามมาจนถึง row C row D ก็ยังเห็นผู้โดยสารเดินทางกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนช่วงนี้คึกคักมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จนจบเลยนะครับทุกคนท่านใดชอบคลิปนะครับฝากกด subscribe ติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับเรากำลังจะมุ่งสู่ 30,000 sub ในไม่ช้านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน